หยุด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 มีเรื่องอีกแล้ว มีเรื่องแล้วมื้อนี้มีเรื่องสิมาบอกสู่ฟัง เรื่องเล่าจากยายต่อมชื่อเรื่องว่า คนเก็บเห็ด <laughs> สมัยตะกี้ไปเก็บเห็ดจั่งใดยายต่อม
สมัยตะกี้ก็บ่ทันใหญ่เนาะ เป็นเด็กน้อยอยู่
เคยเป็นสาว
อยู่บ้านเก่า
ต้องเตรียมตัวเตรียมเอาอิหยังไปแหน่เวลายายต่อมสิไปเก็บเห็ดคนสมัยตะกี้เขาเจ้าจะไปเก็บเห็ด
กับตาน้อย
กระต่าน้อยห้อยศอก
เรามันใคร
เอาไม้ไผ่ไปนำติ
ไม่ถ้าไปเคลียร์
เอาไม้ไผ่ไปเขี่ย
<laughs>
กันกันสิ่งกันแบบงูเงี้ยวเขี้ยวขอต้องเอาไม้ไผ่เขี่ยแล้วก็พกเอาพกหยังอีกพกมีดบ่
พวกนี้แล่นไปนำ
พกมีดเอาไว้ไปตัดเห็ดเออ
ยิบเห็ด
ไปจิ้มเห็ดจิ้มจิ้มโอ้ต้องเตรียมตัวบ่พกข้าวพกน้ำไปกินบ่
บ่มันอยู่ติดบ้าน
เข้าป่าแต่ว่าป่าใกล้ๆบ้าน
ป้าอยู่ติดบ้าน
ไป นัดกันไปจั่งซี้บ่นัดกันไปเก็บจั่งซี้บ่
โอ้ยก็บ่ได้นั่นไปแล้วพระจืนดึกก็ได้หลาย
เรื่องแบบนี้มันจะไม่นัดกันนะ
ไป ไอ้ตื่นสวยก็ได้น้อย
โอ้เรื่องแบบนี้ตัวไผตัวมันเนาะเรื่องทำมาหากิน <laughs> แล้วแต่ไผสิแล้วแต่ความขยันแม่นเนาะแล้วแต่ความขยันผู้ใดขยันตื่นเร็วฟ้าวไปหาเร็วก็ได้ก่อนไปทีหลังก็คนก็เก็บก่อนแล้วก็บ่ได้จั่งซี้เนาะ
ตัว ตัวมัน สมัยตะกี้มันมีไฟใส่กระบองเรา
อืม เอาต้องไปตั้งแต่มืดมืดพู้นบ่
โอ้ย
ย้านบ่ทันหมู่บ่
แต่เมื่อท่านมัวเนาะ
<laughs>
แจ้งจังไปเขาก็เอาเบิดควันตัว
ต้องไปตั้งแต่มืดมืดเลยเด้ตีหนึ่งตีสองสิบ่
เออใส่กระบองไป
ปา ใช้ใช้ตะกี้ยังใช้ไต้กระบองเลยไหมไอ้แบบสมัยนี้เขาเจ้าก็เอิ้นทบเพิงน่ะคบกระบองกระบองไฟน่ะแม่นบ่แล้วก็จุดแล้วก็ไต้กระบองไปหาส่องแล้วก็เอาไม้เขี่ยบ่ไม้เขี่ยใต้ใบตองสิบ่
อืม ไม่เขียเบิ่งไม่ใบตองมันก็ใบย่างเนาะใบสะแบงใบย่างใบใหญ่
เออ ใบสะแบงสาวใบสะแบง
เออไม่คีนคืนคีนคือไม่เขียคือใบยางเลย
เออฝนตกตองเน่าเห็ดก็ออกจั่งซี้บ่
แล้ว
เป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านจะรู้กันว่าช่วงเวลานี้แหละต้องออกไปหาเห็ดฝน
เดือนห้าเดือนหกฝนตกใบตองเน่าเห็ดจังเกิด
เดือนห้าเดือนหก เดือนห้าเดือนหกฝนตกใบตองเน่าออกเก็บเห็ด <laughs> เห็ดอิหยังแหน่แต่กี้ไปเก็บ
เห็ดนาแลนาแดง
เห็ดนาแลเห็ดนาแดงเห็ดระโงกนี่บ่
เห็ดละโงกเห็ดปวกเกิดพร้อมกัน
โอ้โห
เห็ดนาแลนาแดงเกิดตั้งหาก
เอาเห็ดหน้าแดงบ่แม่นเห็ดระโงกบ่
บัวแล้วเนาะ เห็ดนำมากันที่ก็จะมาขายขาต้มตั้มน่ะนะ
โอ้เห็ด
ดอกแดงๆดอกเล่ๆนั่น
แล้วสิรู้ได้จั่งใดว่าเห็ดใดเป็นเห็ดเมาเห็ดพิษหรือว่าเห็ดกินได้ เบิ่งจั่งใด
มันจะเกิดของมันมาไอ้เบียร์นั่น เกิดขึ้นมามันจะมีคนก็เกลือนี่ เป็นคือเกลือ ดอกเห็ด
อันนี้เห็ดเมาแม่นบ่
เห็ดเบื่อเห็ดเมา
โอ้ มันต้องอาศัยประสบการณ์เนาะ คนบ่รู้ก็บ่รู้เดะเขาเจ้าก็เก็บเบิดแล้วเนาะ
ผู้เบิ่งบ่ดีก็ถึงให้เบื่อก็มี
เออเห็ดเบื่อเห็ดเมากินแล้วก็น้ำลายฟูมปาก
<laughs>
อัน
เบื่อไว้คนเฮาอื่นเบื่อเห็ด
เออเห็ด เห็ดพิษเห็ดเมานี่อันตรายอยู่เดะออกข่าวดูอยู่เดะไปช่วงเทศนี่แหละช่วงหน้าเก็บเห็ดนี่แหละเทศกาลเก็บเห็ดเนี่ย คนที่เก็บประสบการณ์น้อยที่แยกเห็ดเมากับเห็ดกินได้บ่ออกเขาเจ้าก็จะเก็บมาปนกัน พอเก็บมาปนกันเอาไปแกงเนาะบัดนี้ก็ใส่กัน
<laughs>
ก็เมาก็มีพิษบางคนก็กินหลายก็ถึงขั้นเสียชีวิตก็ต้องระวังเนาะต้องอาศัยประสบการณ์เด้เรื่องนี้บ่แม่นสุ่มสี่สุ่มห้าไปเก็บก็สิ
โอ้ยเก็บซื้อที่บ่ได้
บ่ได้เด้ เรื่องนี้ต้องระวังเด้อต้องไปกับ ผู้เชี่ยวชาญ
<laughs>
เก็บฮอดค่ำพู้นบ่จั่งสิได้มาแต่ละมื้อ
บ่ เก็บมือเดียวเหมือนทำ
อ๋อ
กินข้าวง่ายก็เอามาแกงกินง่าย
อ๋อเก็บแล้วก็แกงสดๆแกง
แกง น้ำเสียงก็ไปอีกมัน
<laughs> ไปอีก
เอามาแกงกินแรง
อ๋อผู้ใดเก็บได้หลายเขาเจ้าก็เอาไปขายเนาะ
ผู้หลายๆกับ ผู้ซื้อก็ซื้อกันแหละมาขายกูแน่เขาไปขาย
อืม ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องฝนตกตองเน่าถึงเทศกาลเก็บเห็ดเขาเจ้าว่าก็ไปเดือนห้าเดือนหก กะกะต่าน้อยห้อยซอก <laughs> ถือมีดไปเซาะเห็ดแต่ว่าต้องระวังเด้อสิล่ะคำเตือนก็คือต้องอาศัยประสบการณ์เด้อพี่น้องเฮ็ดหยังก็ตามเราต้องอาศัยประสบการณ์โดยเฉพาะเรื่องเก็บเห็ดนี่ไม่มีประสบการณ์ไปเก็บไม่ได้เด้มันจะไปโดนเห็ดเจอเห็ดเมาเห็ดพิษเด้อ <laughs> กลับมาก็จะ ไม่เออแทนที่จะได้กินอย่างมีความสุขก็สิบ่ได้สุข <laughs> ต้องอาศัยประสบการณ์เนาะผู้ใดมากินเห็ดก็ต้องระวังเด้อ จะไปเก็บเห็ดก็ต้องระวังเด้อระวังสิ่งสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษมันมักอาศัยซ่อนอยู่ใต้ใบไม้เนาะต้องระวังแล้วก็ระวังเห็ดเมาดีๆแยกให้ออกนะจ๊ะบางคนแยกบ่ออกดอกสิ่งดีสิ่งบ่ดีนะหลงไปกับเขาเห็นสีสันเห็ดมีโอ้ยสีสันสดใสคือสิเป็นตาแซ่บนะเห็ดอันเนี้ย เก็บมาเป็นเห็ดเมาเห็ดพิษ อย่าไปหลงสีสันอย่าหลงคารมเขาอย่าไปหลงคำหวานคำเว้าคำเว้าเขาที่ป้อล่อเฮาเด้อบางอย่างมันก็หวาน เขาสร้างภาพมาบางเทื่อนะก็สิคือเห็ดนี่แหละเนาะ <laughs> ไปไปเจอไปเห็ดเมาเสียได้แหละบางคน
ก็ไปคือคือเห็ดนั่นล่ะคนก็ได้
มีพิษเหมือนเห็ดนี่แหละยายต่อมบอกระวังดีๆยิ่งสีสดใสยิ่งต้องระวังเด้อมีพิษเหมือนเห็ดนะ อย่าหาว่าค่อยสอนนะ <laughs>